เสียงนกเสียงกามันพูดกันมาให้ ดังไปหมดเลย ว่าพี่แหวงยังไม่หยุด พี่แหวงยังพยายามที่จะล้วงลูกพยายามที่จะยื่นมือเข้าไปดูสำนวนไปดูเรื่องราวไปสั่งการหรือไม่อย่างไรนั้น พี่ต้องตอบสังคมแล้วล่ะ ว่างๆไม่มีอะไรทำพี่ออกมาประกาศเลยว่าพี่ไม่ได้ยุ่ง พี่วางมือจริงๆปล่อยให้เป็นไปตามเรื่องของกระบวนการที่ถูกแต่งตั้งมา ไม่ได้เข้าไปสอดแทรก พี่อยู่ดีๆของพี่ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย พี่ออกมาพูดเลยจะสง่างามที่สุดนะครับไม่ใช่ปล่อยให้บ้านเมืองเขาสงสัยกันอยู่ตรงอย่างที่ว่านี้ ใครก็บอกใครก็ว่า ยังไม่นิ่ง จุกจิกจุกจิกอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะอยากรู้อยากเห็นอะไรปีหนึ่งไม่ทำอะไรเลยยังจะมายุ่งกับเรื่องของเขาอีกปล่อยให้เขาทำไปอีกไม่กี่วันจะถึงศาลฎีกาแผนกเลือกคดีเลือกตั้งแล้ว และผมกับพี่ ก็มีส่วนได้เสียกันอีก ถ้าพี่ยังไม่หยุดผมก็จะไปตามเรื่องกับบิ๊กเต่าอีกเพราะผมเป็นคนร้อง ว่าพี่ผิดมาตรา157แต่ถ้าทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยดี มันเป็นไปด้วยความถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรม เราก็พูดกันภาษาพี่ภาษาน้อง เราไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะครับพี่แหวง พูดนะตรงนี้เลย เรามาต่อสู้กันด้วยตำแหน่งหน้าที่ของพี่แม้กระทั่งกกต.ทุกท่านเองก็จริงนะครับพวกเราสวสำรองไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกันกับกกต.ทั้ง6ท่านและเจ้าหน้าที่กกต.ทุกท่านตลอดจนเลขา เรามาต่อสู้กันในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนะครับโปรดรับฟังและให้เข้าใจด้วยนะครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดกันเขาบอกว่าตอนนี้มีความพยายามของสวที่อยู่ในสภา กำลังรวมตัวกัน ไม่ใช่กำลังแล้วครับที่ผ่านมารวมตัวกันไปแล้วเพื่อจะยื่นเรื่อง ทวงคืนความสุจริตเที่ยงธรรมความยุติธรรมให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ลงชื่อกันไป21คน นะครับเขาว่าอย่างนั้น อันนี้เท็จจริงอย่างไรนะผมไม่ทราบนะครับ ส่งไปให้ประธานวุฒิสภา แต่ก็กลับว่าได้ยินข่าวว่า มีคนถอนชื่อนะครับมีคนไปแจ้งความมีคนไปบอกว่า อ่านเรื่องอ่านราวไม่เข้าใจสำคัญผิดไปอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันฟังไม่ขึ้นทั้ง3คนเลยนะถ้าผมจะบอกให้ไอ้คนหนึ่ง ก็ไปแจ้งความว่าเขาปลอมลายเซ็นอันนี้ผมฟังจากสื่อมานะครับไม่ได้ไปว่าไปตำหนิท่านนะครับ ไปแจ้งความว่าเขาปลอมลายเซ็น ผมอยากจะถามจริงๆนะว่า เซ็นหรือไม่เซ็นมันต้องมีพยานมันต้องมีคนเห็น ท่านไม่ได้ยื่นเองคนเดียวเขาลงบัญชีหางว่าวทุกคนก็เซ็นต่อต่อต่อกันไป นะครับ มันก็ต้องมีคนเอาไปยื่นให้มันก็ต้องมีคนเซ็นท่านอาจจะบอกว่าเดี๋ยวเซ็นก่อนเดี๋ยวจะเอากลับไปคืนให้ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่าน นั่นแหละครับ อันนี้ก็จุดหนึ่งอันจุดที่สองถ้าคนจะเอาเรื่องกันจริงๆโดยไม่ที่ต้องไปเตรียมกับใครนะครับไอ้สีน้ำเงินไอ้อะไรที่มันมาบงการท่านน่ะ บอกให้ไปแจ้งความหน่อย เดี๋ยวกลับมานะครับมากินกล้วยตากด้วยกันอะไรอย่างนี้กลับกลายเป็นว่า ไปแจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวันแทนที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับผู้ที่ปลอมลายเซ็นกลับไม่ทำกลับไม่ใช่อย่างนั้น เหมือนไปส่งสัญญาณว่าโอเค เรานัดกันแล้วนะ เดี๋ยวเองไปแจ้งความ แล้วกลับมาเจอกันนะครับ ยิ้มละล่าไปหรือเปล่าเดี๋ยววันข้างหน้านะครับเจอกันนะครับชื่ออะไรไม่รู้ชื่อเล่นชื่อเหมือน วัวเหมือนไก่เหมือนอะไรอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจองกฐินเลยนะครับ ถ้าบ้านเมืองขาดคนที่มีความกล้าหาญ ผมเชื่อว่า อย่ามาทำเลยครับตำแหน่งแบบนี้หน้าที่แบบนี้มันไม่สมเกียรติ แถมอีกคนหนึ่งแถมให้อีกคนหนึ่ง เป็นถึงข้าราชการ พันเอกผู้หญิงหรือผู้ชายนี่แหละผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันบอกว่าสำคัญผิดนะครับ อ่านแล้วไม่ถี่ถ้วนไม่เข้าใจ เป็นยันพันเอกอ่านกระดาษ4แผ่นไม่เข้าใจ นะครับ ผมว่าอย่าพูดมันเสียศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรีอะไรครับเสียศักดิ์ศรีทหารหญิง ช่วงนี้เขารณรงค์สนับสนุนรักทหารกันทั้งประเทศเลย ไม่มีใครเกลียดทหารเลยตอนนี้รักทหารมากแต่ท่านกำลังทำตัวเองให้เสื่อมเสียนะครับ คนเราน่ะมันไม่อ่านมันจะไปเซ็นได้ยังไงนะครับมันต้องดูเนื้อผ้าว่ากำลังจะทำอะไรส่งเรื่องไปเพื่ออะไร อยากจะให้สวที่มีปัญหาหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนไหม หยุดแล้วได้อะไรประเทศไม่ได้เสียหายหยุดก่อนเคลียร์คดีก่อนไหม ศาลตัดสินมาว่ายังไงถ้าท่านตัดสินว่าถูกท่านก็กลับไปลงตำแหน่งอย่างสง่างามพวกผมก็กลับไปมอบดอกไม้ให้ท่านก็แค่นั้นเอง แต่นี่ไม่ใช่เลยนะครับ เขาเรียกว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของประเทศชาติบ้านเมือง โดยไม่สนใจเลยว่าลูกหลานในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือเหตุการณ์หนึ่งอยากจะให้กำลังใจนะครับผ่านไปถึงสวผู้กล้าทุกคน ท่านต้องมีความกล้าหาญนะครับตัดสินใจทำทุกอย่างลงไปอย่าไปกลัวพวกข่มขู่เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ผมเชื่อว่าเขาจะกลับบ้านเก่าแล้วนะครับไม่มีอำนาจอะไรมาต่อต้านท่านได้ อะไรที่ถูกอะไรที่เป็นข้อเท็จจริง ท่านลงชื่อไปพวกเราให้กำลังใจประชาชนให้กำลังใจนะครับอย่ากลัวอำนาจ ไม่มีอำนาจไหนใหญ่เท่ากับอำนาจของประชาชนนะครับแม้แต่ที่อยู่กันตรงนี้นะครับ ที่เรามายืนทวงถามอยู่ทุกวันนี้ก็คือกกต.ก็บอกท่านไปแล้วว่า ประชาชนเป็นเจ้านายท่านและใหญ่กว่าท่านองค์กรอิสระไหนก็ยังไม่เท่ากับประชาชนนะครับ ครับอันนี้ฝากไว้ด้วยความรักความเป็นห่วงนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับมีเรื่องหนึ่งขออนุญาตเป็นคำสุดท้ายเลยนะครับว่า เขาบอกว่า หลักฐานการโกงสวนี่ เกี่ยวพันไปกับบุคคลจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ และผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้อง กับคดี แต่ปล่อยผ่านเอื้อประโยชน์ ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม คิดว่า ควรจะได้รับการลงโทษ ติดคุกติดตารางหรือไม่นะครับนี่เป็นคำถามจากพี่น้องประชาชนที่ส่งมาให้นะครับเราก็ต้องตอบกันนะครับว่า ข้าราชการดีๆข้าราชการน้ำดี ข้าราชการที่รักประเทศชาติบ้านเมืองและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มีความสุจริตเที่ยงธรรมมีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง เราเคยบอกแล้วว่าอวยพรให้พระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะครับดลบันดาลให้ข้าราชการเหล่านั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวลูกหลานให้รับแต่สิ่งดีๆมีแต่คนชื่นชมยินดี แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามีข้าราชการชั่วๆนะต้องเน้นเลยนะครับว่าข้าราชการชั่วๆนะ ถ้าปฏิบัติตนไม่ดี เห็นแก่ประโยชน์ของพวกพ้องเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มบุคคลที่เป็นมิตรกันสามัคคีกันเฉพาะกลุ่มเล็กๆแต่ทำการปล้นชาติปล้นแผ่นดินนะครับ ข้าราชการพวกนี้ต้องเอาไปติดคุกครับ ต้องไปจบที่คุก อย่างที่ผมบอกจะไปคุกไหนก็บอกว่าคลองเปรมหรือคลองไผ่เลือกนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสุจริตเที่ยงธรรมเพราะความสามัคคีของพี่น้องประชาชนคนในชาติอยากจะให้นะครับ อยากจะให้ประเทศนี้มีแต่ความ ยุติธรรม แต่กลับมีความพยายาม ของการรับอมิตรสินจ้าง ทำมาหากินอยู่ภายใต้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ท่านอย่าหวังนะครับว่าจะรอดเกษียณไปนี่เกษียณไปเมื่อวานนี่ หากยังปล่อยปละละเลยอีก มีคนทำสำนวนจบไปเรียบร้อยแล้ว สำนวนร้องมาตรา157เขาทำเสร็จแล้ว ดูแค่ว่างานของท่านจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าท่านทำงานเรื่องคดีสวโกงเรื่องสวไม่สำเร็จ เขาพร้อมส่งและพร้อมลงลายมือชื่อทุกคนส่งไปศาลนะครับ มันมีไม่ใช่ว่าไม่มีให้ที่เราร้องเรียนนะครับเรามีศาล ที่เป็นที่พึ่งของประชาชนจะจัดการท่านอยู่แล้ว ไอ้กล้วยเก้ยอะไรที่ได้ยินข่าวว่ามีคนเอามาแจกเอามาวางโน่นนี่นั่นน่ะไม่ได้ใช้เน่าทิ้งแน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยวก็ตกเป็นของแผ่นดิน เดี๋ยวเขาก็จะลากเข้าไปสู่ไอ้ขบวนการคดีฟอกเงินอีกนะครับ อันนี้อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ จะขอสรุปเรื่องนี้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นคือกกต.ประวิงเวลาปัญหาที่เกิดขึ้น คือการไม่เอาใจใส่แล้วทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา มีพฤติกรรม แอบแฝง ดึงเรื่องประวิงเวลาอย่างแยบยล ใช้เทคนิคเขาเรียกว่าใช้เทคนิคในช่องทางของกฎหมาย เราพูดเสมอว่า ประเทศนี้ถ้าเมื่อไหร่ ลดคำว่า หากินกับช่องว่างของกฎหมายแล้วทำให้ตัวเองบริสุทธิ์อันนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเพราะในหัวใจจิตใจไม่มีประเทศชาติไม่มีประชาชนอยู่ในนั้นเลยนอกจากอามิสสินจ้าง จากพวกพ้องที่นำมาประเคนให้และถูกครอบงำจากผู้มีอำนาจเพียงไม่กี่คนแต่ทำร้ายประชาชนคนไทย60 กว่าล้านคน ไม่ให้ได้ผุดได้เกิดประเทศชาติต่างๆเขาเรียกว่านานาประเทศเขาเห็นความไม่สุจริตเที่ยงธรรมไม่มีใครอยากมาลงทุนเศรษฐกิจก็พังทลายลงไปนับวันก็ยิ่งล้าหลัง มันมาจากผลงานของกกต.ทั้งนั้นนะครับถ้าท่านไม่รีบแก้ปัญหานี้ ความเชื่อมั่น จากนานาชาติจะลดน้อยถอยลงนะครับอันนี้ก็ฝากท่านไว้นะครับก็ จะขอ สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับว่าต้องทำให้เร็วต้องทำอย่าเอาเผือกร้อนมาไว้ในมือต้องทำความจริงให้ปรากฏแล้วส่งศาล ฎีกา แผนกคดีเลือกตั้งนะครับให้เร็วที่สุดภายในวัน กลางเดือนนี้นะครับภายในช่วงกลางเดือนนี้ หากยังไม่มีอะไรคืบหน้า เราจะยก ระดับ การต่อสู้ ให้หนักขึ้นกว่านี้ เอาเป็นว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันสวยกันไปเลยว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน1 ปีนะครับเรายังไม่เคยกลัวท่านเลยเราไม่เคยถอยแม้แต่อาทิตย์เดียว1 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้อายุท่านก็70แล้ว วัดกันไปเลยถึง100 ปีถ้าอยู่ได้นะครับลองสู้กันดูนะครับ ผมก็อายุน้อยกว่าท่านอายุน้อยกว่าพี่แหวงนะครับ ลองดูว่าใครจะอึดกว่ากันนะครับ อันนี้แหละครับคืออยากจะชวนกกต.เลขาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้มีอำนาจทุกคน หันกลับมา ใช้คำว่าให้ท่านเห็นหัวประชาชนหน่อยนะครับอย่าเหยียบอย่าย่ำอย่าหยามใจจนไม่เห็นพวกเราที่มาตั้ง1 ปีที่ผ่านมาวันเดียวก็ไม่เคยออกมาคุยกัน บอกตรงๆจะพูดคำว่าไงครับใจดำสุดๆนะ คนดีๆเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกครับมาปีหนึ่งแล้วยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย หลบๆซ่อนๆไม่มีความจริงใจนะครับฝากท่านไว้นะครับขอบคุณครับ ครับ
มันจะจบตรงไหนเนี่ยฮั้วสวเนี่ย
ก็บอกว่ามา 1 ปีแล้วนะคะ เมื่อกี้ท่านอัครวัฒน์ก็บอกว่าสู้กันลากไปถึง100 ปีเลย ดูว่าท้ายที่สุดใครจะอึดกว่ากันค่ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันคดีอาญาพยัคฆ์น้อยทำนายว่า ภายในเดือนสิงหาจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับอันนี้ก็เกาะติดอย่างต่อเนื่องแล้วกัน
ค่ะ